ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นมาวันนี้น้องอนนาก็ไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคนเบลก็พาไปหาคุณหมอมาแล้วแหละเขาก็บอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา ก็ให้ยาลดไข้แล้วก็ยาลดเสมหะมา แต่ว่าน้องอนนาก็คือมีเสมหะในลำคอเยอะมาก คือมันติดอยู่ในคอแล้วเอาออกไม่เป็นแล้วกินอะไรเข้าไปก็อ้วกออกมาพออ้วกออกมาก็จะมีเสมหะออกมาด้วยเนาะคือข้าวปลาไม่ค่อยอยากกินแล้วก็ซึมมากด้วย เราพาไปหาคุณหมอคุณหมอก็แบบไม่บอกว่าไม่เป็นอะไรมากอะไรอย่างนี้ ก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็มาเช็ดตัว แต่ว่าพอเช็ดตัวไปกินยาไปก็ดีขึ้น ตอนเย็นก็เป็นอีกนะทุกคน ตอนกลางคืนอ่ะเบลเช็ดตัวให้น้องอนนาอยู่ประมาณ3รอบเลยคือมันร้อนมากแล้วจับดูใจน้องอ่ะ หัวใจเต้นแรงผิดปกติกับคนทั่วไป คือถ้าป่วยนะเบลจะจับดูใจมันจะตับตับตุบตับ มันเต้นแบบแรงมากตุบตับตุบตับเลยแรงแบบขั้นสุดเลย เบลก็เลยแบบว่าเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดพอเช็ดตัวก็คือร้องไห้ ทุกคนร้องไห้ไม่อยากให้เราเช็ดตัวเนาะแต่ว่าไม่เช็ดมันก็ไม่ได้ กลัวว่าลูกจะชักเหมือนตอนนั้นนะจำได้ไหมที่ว่าเราไปบ้านพี่สาวเบลที่จังหวัดหนองบัวลำพูแล้วน้องชักได้เข้าโรงพยาบาล คือเรามีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วอะก็กลัวว่าลูกจะเป็นแบบนู้นแบบนี้เบลก็รีบเช็ดตัวเช็ดอะไรให้เลย ไม่ได้จับอาบน้ำหรอกทุกคนก็เอาผ้าชุบน้ำแหละค่อยๆเช็ดเช็ดขึ้นตามที่คุณหมอบอกนั่นแหละ ก็เช็ดถอดเสื้อผ้าโอ้ยน้องอนานี่ก็คือร้องไห้แบบหนักมาก แต่ว่าอาดินพอเป็นอาดินไม่ร้องไห้นะ แต่เด็กเล็กอะเนาะทุกคนก็ร้องไห้ก็ไม่ชอบบอกว่ามันเย็นมันเย็นไม่ชอบ มันก็ไม่ได้ทุกคนมันตัวร้อนถ้าไม่เช็ดก็ไม่ได้ ผัวก็คือนอนอยู่ใช่ไหมเบลก็ไม่ได้ปลุกผัวนะว่าเออลูกตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเออ step แรกที่เราจะทำก็คือเช็ดตัวแล้วก็เอายาลดไข้ให้กินเออ step แรกที่เราพอทำได้อะก็คือเราก็เช็ดน้องก็ร้องไห้ใช่ไหมล่ะแล้วคราวนี้พอน้องร้องไห้มากๆเนี่ยผัวก็ได้ยินนางก็ตื่นวิ่งออกมาพร้อมกับผ้าห่มอันหนึ่งจ้ะทุกคนนางก็วิ่งออกมาแล้วก็เอาผ้าห่มมาตุ่มเอาลูกฉันก็อยากเช็ดให้ลูกน่ะคลายเย็นให้ลูกแบบตัวเย็นขึ้นให้ลูกแบบหายร้อนผัวก็เอาผ้าห่มมาตุ่มจ้ะเอาผ้าห่มมาห่อลูกให้มันร้อนกว่าเดิมเราก็บอกว่าอย่าห่ออย่าห่อนางก็แบบลูกก็ร้องแบบเอาผ้าห่มเอาผ้าห่มใช่ไหมแล้วก็ห่อให้ลูกก็ตามใจเนาะกลัวว่าลูกจะร้องไห้นางก็แบบหงุดหงิดทำไมเบลเช็ดตัว นางก็ไม่พูดนะเบลก็ไม่พูดนี่กัดฟันมากเลยนะทุกอยากจะทุบหัวผัวมาก คือบอกว่าอย่าห่มอย่าห่มห่มได้แต่ขาพอตรงนี้เราจะเช็ดใช่ไหมล่ะพอเราเช็ดไปก็ห่มไปเช็ดไปก็ห่มไปไม่อยากดึงผมมึงเนี่ยผัวเนี่ยเนาะขัดใจมากเลยนะทุกคนคือเบลจะเช็ดให้น้องแบบว่าคลายก่อนแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวเช็ดให้มันแห้งๆแล้วค่อยแบบว่าใส่เสื้อผ้าบางๆใช่ไหมล่ะเออเราก็จะทำอย่างนี้แต่ว่าผัวก็คือบ่รู้หยังจ้าล้างเท้าล้างเท้าล้างเท้าหาสแต็ก ล้างเท้าอะไรทุกคนที่คนอิหร่านเนี่ยก็ชอบแบบว่าเอาเท้าไปจุ่มน้ำตัวจะได้เย็นๆมันจุ่มไม่ได้ทุกคนจุ่มน้ำน่ะคือเท้าก็เย็นอยู่แล้วยิ่งเอาไปจุ่มน้ำมันก็ไม่ได้คือ ไวรัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาตัวร้อนอ่ะนะเป็นไข้ใช่ไหม ขาเท้าเนี่ยมันก็จะเย็นแล้วข้างบนน่ะมันก็จะร้อนแบบพวกคอรักแร้อย่างเงี้ยมันก็จะร้อนใช่ไหมนะเคยเบลเคยถามเพื่อนเพื่อนก็เล่าประสบการณ์เป็นไข้ให้ฟังเนาะ เขาบอกว่าปกติอุณหภูมิร่างกายคนเราอะปกติเลยเท้าเราจะไม่เย็นคนเท้าเย็นก็คือคนตายนะทุกคนก็คือเท้าเราจะไม่เย็นค่ะแล้วเราจะอุ่นตัวเรามันก็จะอุ่นพอดีแต่ว่าถ้าเราไม่สบายนะมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเท้าจะเย็นตัวจะร้อนผัวก็ว่าลูกเท้าเย็นเท้าเย็นไม่เป็นไรบ่เป็นจังไดฉันประสบการณ์ฉันมีแล้วแต่ฉันบ่กล้าบอกเธอว่าลูกเคยซักมาก่อน <laughs> กลัวว่าผัวจะเอาบังตอมาสับหัวไม่ได้นะทุกคนก็เราก็แบบว่าเลี่ยงๆเอาเนาะบ่กล้าเว้าดอกเว้าไปเดี๋ยวมันหัวใจวายค่ะเดี๋ยวนางมาด่าเบลอีกว่าเบลดูแลลูกไม่ดีเนาะเพราะว่าประสบการณ์เราก็มีมากแหละทุกคนเมื่อวานน่ะเบลก็ทำไข่ตุ๋นเนาะโอ้ยไข่ตุ๋นน่ะผิดสูตรลืมใส่นงใส่น้ำอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเบลก็คิดว่าทำมันแค่นี้เนาะเห็นเขาทำในอินเทอร์เน็ตมันน่ากินดีก็เลยว่าไม่ได้กินนานแล้วไข่นานมากเลยนะไข่ตุ๋นนี่ไม่ได้กินนานมากก็ลองทำดูว่าเผื่อน้องอนาจะชอบเบลก็เลย ทำให้แบบว่าใส่ไข่4ฟองไปเลยวันนี้ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรหรอกทุกคนก็คงจะแบบดูลูกไปเรื่อยๆเนาะน้องอนาก็เวลางอแงก็จะอุ้มตลอดเวลาเมื่อคืนนี้ก็วิ่งทั้งหาเบลทั้งหาพ่อบ้านจะเอาทั้งพ่อจะเอาทั้งแม่ปะถ้าเกิดว่าฉันไม่มีผัวเนี่ยโอ้ยจะไปหาผัวใหม่มาให้ลูกที่ไหนล่ะทีนี้ <laughs> หยอกเล่นทุกคน น้องอนาเนี่ยกับพ่อบ้านเวลาป่วยเนี่ยก็จะนอนบนอกพ่อนะก็จะชอบมากนอนบนอกพ่อบ้านแล้วก็พ่อบ้านนางก็จะเอาหมอนมารองใช่ไหมให้มันแบบสูงๆหน่อยแล้วก็นางก็จะนอนพาลูกนอนแบบนั้นก็เขาก็ชอบแล้วทีนี้พอเราบอกว่าเราจะอุ้มนอนไม่เอาค่ะบ่เอาเบลเลยเมื่อวานน่ะไม่เอาเบลเลยนะแล้วก็จะเอาพ่อบ้านอย่างเดียวก็เอาพ่อบ้านอย่างเดียว แล้วก็พ่อบ้านนางก็เอาผ้าห่มมาห่อก็คงจะแบบว่าชอบพ่อนะพ่อแบบพ่อไม่บังคับก็เลยแบบชอบก็เลยอยากอยู่กับพ่อแต่ว่าเบลบังคับเบลบังคับเช็ดตัวบังคับกินยาจะได้หายเร็วๆนะแต่ว่าผัวก็คือบ่บังคับจ้ะนางก็ได้หน้าไปเลยอุ้ย ทำไมเธอไม่ทำเหมือนฉันบ้างพ่อก็คือได้หน้าไป <laughs> แต่ก็ดีแหละทุกคนพ่อบ้านนางก็เบาแรงได้อีกอย่างหนึ่งนะถ้าแบบว่าไม่หยุมหยุมหยุมหัวกันก็จะออกมาจังซี่แหละก็จะช่วยๆกันอยู่วันไหนก็แบบว่าหยุมกันก็ดีก็เบาแรงที่แบบว่ามีผัวคอยช่วยนางก็แบบรักลูกนางอะเนาะก็ไม่สบายนี่กระตือรือร้นใหญ่หอบผ้าหอกผ้าห่มมาลูกอยากได้หยังนี่ตอนเอาเบิดตามใจมากทุกคนมาไม่เช็ดตัวก็ได้ห่ออย่างเดียวห่อลูกโอ้ยเราก็กลัวว่ามันจะร้อนเนาะแต่พ่อบ้านนางก็ตามใจเนี่ยข้อดีก็มีนะทุกคนข้อเสียอย่างเดียวกับเบลเนี่ยกับเบลคนเดียวเลยปากแจ๋วปากแจ๋วอย่างเดียวมากมันต้องต่อยกันสักทีมันถึงจะหยุดนะ วันนี้ก็ขอตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้แล้วนะคะ ถามคุณเบลเรื่องคนอิหร่านจิบน้ำชากับน้ำตาลก้อนแล้วฟันไม่ผุหรอ ทำไมเขาเห็นเขาจิบน้ำชากันแบบวันหนึ่งหลายเวลามาก เอาเบลจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังว่าทำไมคนอิหร่านถึงชอบดื่มชากับน้ำตาลก้อนซ้ำเยอะเลย เห็นเขาดื่มวันหนึ่งเป็นแบบว่า10-20 รอบบางคนก็กินบ่อยมากๆเลยนะ เอาวิเคราะห์ตามความจริง มันเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วอะทุกคน เขากินมาตั้งแต่ 300-400 ปี ก็คือมันก็จะมีชา แล้วการที่เขาจะดื่มชาเนี่ย เวลาที่เราไปแขกบ้านแขกเรือนเราไปบ้านเพื่อนเนี่ย เห็นไหม เขาก็จะเสิร์ฟชาเราก่อน เราก้าวเท้าเข้าไปในบ้านเขาเนี่ย เขาจะเสิร์ฟชาเราปุ๊บ แล้วก็จะมีน้ำตาลก้อน อินทผลัมบ้าง ขนมบ้าง เขาจะเสิร์ฟเป็นแบบเป็นเซตเป็นเซตดื่มชาเป็นหลัก นี่ก็คือวัฒนธรรมของเขา ทำไมเขาถึงดื่มชากันเยอะนะทุกคน แล้วคนอิหร่านเนี่ยจะชอบดื่มชาที่มีรสฝาด มันจะเป็นชาดำนั่นแหละทุกคน แต่ว่าถ้าเราดื่มจริงๆ ไม่มีรสชาติ ไม่มีความหวาน ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม มันจะให้ความฝาดนิดๆ แต่ว่ามันก็ดื่มได้ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันก็จะขม เขาก็จะดื่มแบบบางผู้ชายบางคนจะชอบขมๆเข้มๆ เหมือนเรากินกาแฟดำ แล้วก็จะชอบแบบนี้ก็ใส่ให้มันเข้มๆหน่อย ผู้หญิงบางคนก็จะไม่ชอบ แล้วการที่เขาจะดื่มชาเนี่ย เขาจะดื่มชารสชาติที่มันฝาดนิดๆแล้วใช่ไหม แล้วการดื่มชาที่มีรสฝาดนะทุกคนเขาบอกว่า มันเป็นการช่วยบำรุงร่างกาย แล้วก็รสฝาดเนี่ยทำให้เราแบบในร่างกายของเราคือการสมานแผลในร่างกายบำรุงร่างกายด้วย แล้วชาที่มีรสฝาดนะทุกคนก็ยังไปช่วยฆ่าเชื้อใน ระบบทางเดินอาหาร ช่วยบำรุงระบบทางเดินอาหาร ช่วยแก้โรคท้องร่วงนั่นเองนะรสฝาดนะทุกคน แล้วคราวนี้พอชามันรสฝาดใช่ไหม เขาก็จะมีการอมของหวาน อย่างเช่นน้ำตาลก้อนเป็นหลักที่เขาชอบอมกันก็คือน้ำตาลก้อนสีขาวๆนั่นแหละทุกคน น้ำตาลก้อนสีขาวนะ เขาก็มีสรรพคุณเหมือนกันนะทุกคน เขาบอกว่า ความหวานจากน้ำตาลก้อนสีขาวเนี่ยทำให้บำรุงผิวหนังบำรุงร่างกาย เขาว่าอย่างนี้นะทุกคน แล้วความหวานกับความฝาดมาเจอกันมันก็จะทำให้เป็นฤทธิ์ร้อน พอหวานกับฝาดมารวมกันเป็นฤทธิ์ร้อนมันก็จะเป็นการกรองเลือดลมของเราให้ไหลเวียนดีขึ้นนะทุกคน ก็จะเป็นการบำรุงร่างกายให้เลือดลมไหลเวียนดีก็คือชากับน้ำตาลก้อน แต่น้ำตาลเนี่ยทุกคนถ้าเรากินเยอะๆมันก็จะมีผลเสียต่อร่างกาย อะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดี อะไรที่มันน้อยไปก็ไม่ดี เราก็ต้องกินในเรื่องที่มันพอดี ชาเหมือนกันถ้าเรากินเยอะๆมันก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ เอาเรียกอะไรที่แบบว่าคาเฟอีนที่มันแบบไม่ดีต่อร่างกายนะทุกคน แต่ว่าชาอิหร่านนะเบลไม่รู้เหมือนกันว่าคาเฟอีนเขาเยอะไหม เด็กๆก็กินนะ ลูกเบลก็กินแต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าเราไม่ได้กินแบบว่าขนาดนั้นนะทุกคน เราก็ ถ้าน้องอยากกินก็ถึงจะให้กิน ถ้าน้องไม่ได้บอก หรือว่าน้องไม่ได้ขอเราก็ไม่ค่อยให้กินเท่าไหร่ ให้กินนม ให้กินน้ำผลไม้ อันนี้ตัวเบลเองนะ แต่ว่าบ้านอื่นเขาให้กินนะทุกคน เขาก็ให้กิน ชาเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามีคาเฟอีนเยอะหรือเปล่า อันนี้เบลก็ไม่ทราบนะทุกคน แต่ว่าลูกเบลเบลก็ไม่ให้ค่อยกินเยอะ ตอนที่เบลท้องเบลก็ไม่กิน เพราะว่ายังไงมันก็มีคาเฟอีนอยู่แล้ว คุณหมอก็บอกกินได้หมอที่นี่นะทุกคน ชากินชากินได้เขาบอกกินได้เบลไม่กินอ่ะเบลว่ามันไม่ใช่ <laughs> เราต้องเอาแบบว่าแบบไทยแบบอิหร่านมาผสมกันด้วยนะ อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ หมอประจำตัวเบลหมออิหร่านเขาก็ตรวจดู ร่างกายภายนอกใช่ไหม แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวหมอเราก็คือหมอ Google นั่นเองค่ะบ่อยากรู้หยังก็ทักเข้าไปหาหมอ Google เพิ่นบอกได้เบิดละจ้า <laughs> ขอแค่เราถามคำถามที่มันถูก แล้วเขาก็ตอบโต้เราเป็นภาษาเขียนนะทุกคน แล้วเราก็เข้าไปอ่าน นั่นแหละ วัฒนธรรมการดื่มชาของคนที่นี่ก็เลยเป็นอย่างนี้นะทุกคน ทำไมเราเห็นเขาแบบ ดื่มชากันเยอะใช่ไหมล่ะ คือการดื่มชามันก็ช่วยแบบว่า รสฝาดกับรสหวานมันก็ช่วยให้เราฟื้นฟูพลังงานที่เสียไป อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ที่เราได้ความรู้มานะทุกคน คือพลังงานที่เขาไปทำงานข้างนอกมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ย หรือเราไปเดินช้อปปิ้งมาเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้านเบลจะเห็นแม่ย่าเบลไม่กินน้ำ แกก็จะกินน้ำชา ไม่เบลถามว่าแม่กินน้ำไหม แกบอกไม่กินเดี๋ยวแม่จะกินชา แกก็จะกินชาอันนึง แล้วก็จะมีน้ำตาล เขาเรียกอันน้ำตาลอะไรสักอย่าง แล้วมันจะมีผสมของดอกกุหลาบด้วย อันนั้นแม่ย่าเบลชอบชอบ มันจะเป็นความหวานแบบไม่ใช่น้ำตาลก้อน มันจะเป็นแบบผง เหมือนผงน้ำตาลไอซิ่งอะทุกคน แต่ว่าเขาจะผสมกับ กลีบกุหลาบด้วย มันจะหอมกลีบกุหลาบเข้าไป แล้วกินเข้าไปก็จะหอมมาก สมุนไพรที่นี่ก็จะให้ความหอม บ้านเราก็จะอีกอย่างหนึ่ง ที่นี่ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะแม่ย่าก็จะไม่ค่อยกินน้ำ แกจะกินน้ำชาสักแก้วสองแก้ว แค่นั้นก็จะพอสำหรับวันหนึ่ง แต่เบลไม่ได้เบลกินน้ำ เบลมาเหนื่อยๆนี่ร้อนมาก เบลกินน้ำแบบ 3-4 แก้วเข้าไป ชาค่อยกินทีหลัง แต่คนที่เนี่ยจะดื่มชาเป็นหลัก น้ำเขาก็ไม่ค่อยกิน เขาว่าชากับน้ำก็เหมือนกัน แล้วก็ชาสำหรับเขามันก็บำรุงร่างกายซะมากกว่า อันนี้เขาว่ากันนะทุกคน อันนี้เขาว่ากัน เบลก็มาเล่าให้ทุกคนฟังตามที่เราเห็นที่เขาว่ากันมา
ถามว่าฟันผุไหม เบลว่ามันก็ผุนะทุกคน ถ้าใครกินแล้วไม่แปรงฟัน ไม่แปรงฟันเช้าเย็นยังไงก็ผุอยู่ดี เพราะน้ำตาลมันก็ทำลายสุขภาพเนาะ
แล้วชามันก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งชาดอกไม้ ชาดำ ชาเขียว ชาเขียว ที่เนี่ยจะไม่แบบว่าจะไม่แบบเขียวเหมือนบ้านเราเหมือนคนญี่ปุ่นนะทุกคน ก็จะเป็นเขียวบางๆ แต่ว่ามีรสฝาดมาก บางอันฝาดฝาด แต่ก็กินนะทุกคน ก็ฝาดนั่นแหละ แต่มันก็อร่อย แต่ว่าส่วนใหญ่อะ คนที่เนี่ยเขาก็จะชอบกินชาดำชาที่เป็นสีดำๆที่ทุกคนเห็นนั่นแหละที่คนเร่ร่อนบนภูเขาเขาชอบกินกันจะเป็นชาแบบนั้นมีราคาที่ถูกด้วยแล้วก็ คนก็ดื่มกันเยอะด้วยมีสรรพคุณในแบบว่าฟื้นฟูร่างกายเวลาที่เราเหนื่อยๆที่เราพลังงานที่เราเสียไปเราดื่มอันนี้เข้าไปพลังงานมันก็จะได้กลับมาก็จะดื่มพ่อบ้านนางปวดหัวนางก็จะแบบอู้ต้มชาให้หน่อยดิชงชาให้หน่อยปวดหัวกินแล้วก็รู้สึกดีขึ้น ก็จะเป็นแบบนี้มีน้ำตาลเข้าไปแค่ก้อนสองก้อนแก้วหนึ่งสำหรับพ่อบ้านนะนางก็กินน้ำตาลกับชาแก้วหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ก้อนประมาณนี้แต่เบลว่านะทุกคนอย่างที่เบลเห็นมันสรรพคุณดีมันก็มีแหละถ้าวันหนึ่งเรากินสักประมาณ เช้ากลางวันเย็นเรากินประมาณนี้ไม่เกินนี้นะแต่ว่าถ้าเรากินมากๆหรือว่าวันหนึ่งกินประมาณ 7-8 แก้วเนี่ย แบบนั้นมันก็ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่นะมันจะทำให้เราเสียสุขภาพเพราะว่าความหวานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนเหมือนเรากินชานมไข่มุกถ้าเรากินหวานมากๆมันก็จะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานได้เสี่ยงในหลายๆโรคไขมันอุดตันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอ้วนด้วยถ้าเรากินหวานๆมากๆนะแต่ที่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่นมใส่อะไรเลยเขาจะกินแค่น้ำตาลอมแค่น้ำตาลความหวานจากการอมน้ำตาลเข้าไปก่อนแล้วก็จิบน้ำชาเข้าไปมันก็จะให้อารมณ์แบบเคี้ยวกรุบกรับหรือเปล่าเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับใช่ไหมแล้วก็ดิบชาเข้าไปมันก็จะให้น้ำตาลความร้อนก็น้ำตาลก็ละลายมันก็จะอร่อยไปของเขาอันนี้ก็คือสไตล์พ่อบ้านกินนะผู้ชายเขาก็จะกินประมาณนี้ผู้หญิงก็เหมือนกันแล้วชาเนี่ยบ่เป่าด้วยจ้าเบลเคยเห็น ญาติพ่อบ้านนี่แหละเขาเป็นเมียของลุงพ่อบ้านเนาะเป็นน้องชายของแม่ย่าคือแล้วเราไปที่บ้านญาติผัวอย่างเงี้ยเราก็จะชงชาดื่มชากันใช่ไหมเขาก็จะล้อมวงนั่งคุยกันก็จะมีน้ำชาน้ำตาลก้อนมาเสิร์ฟขนมนมเนยอะไรก็ว่าไปนะ แล้วคราวนี้เบลเห็น เมียของลุงนี่แหละแกก็กินน้ำชาแล้วชานี่ร้อนมากเลยนะทุกคนก็จะใส่แก้วใช่ไหมเอาน้ำชาใส่เข้าไปแล้วแกก็เอาน้ำตาลเข้าปากก้อนหนึ่งแล้วก็ดื่มเลยจ้าคือมันฮ้อนแห้งนะเราก็เป่าอยู่ประมาณพูดพูดพูดประมาณ 3-4 รอบแต่แกก็บุบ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 กินหมดเลยจานนึงแก้วฮ้อนแห้งแบบโอ้ยสู้ตายมากไม่ไงนี่แบบร้อนๆแกก็ไม่เป่านะทุกคนเบลก็หันไปหาพี่สาวพ่อบ้านแกก็ถามพี่สาวพ่อบ้านว่าไม่ร้อนเหรออุ้ยพี่สาวก็เลยบอกว่า ไม่เขากินชาเก่งมากร้อนๆเขาก็ไม่กลัวนะเขาก็ นั่งซุบซิบกันกับพี่สาวผัว <laughs> คือร้อนมากเลยนะทุกคนแล้วแบบกินเข้าไปทั้งแก้วอ่ะคือมันร้อนนะจะลวกคอไม่ไหวนะทุกคนเป็นผู้ชำนาญการในการดื่มชาไปเลยแหละเบลว่า <laughs> ยอมแพ้เลยนะเวลาที่ไปที่นู่นอ่ะเห็นญาติพี่น้องมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเขาก็จะใช้ชีวิตเราก็ไปมองไปนั่งมองเขาแล้วมันก็แบบเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นนะเนาะสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งกุนเชียงแซลมอนปลาสลิดอกไก่ปลาร้าบองสุกและดิบทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ